บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะท่านผู้ชม นะคะ สาวดำก็ มาเอาตัวเลขกับ พ่อปู่นะคะซึ่งท่านได้กับแม่ย่าไพรีค่ะ แม่ย่าไพรีได้ให้มาแล้วนะคะ โอ้ยเลขเลขไม่เหมือน ใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะเลขของแม่ย่าไพรีค่ะ พาท่านผู้ชมเดิน ชม รอบขอบสระนะคะ เดี๋ยวบอก เอฟ ซี นี่ก่อนนะ ไปก่อนลูกไป ไปข้าวสารไปก่อนไปสิงขวัญไปก่อนนู้น ไปก็ลูกเดี๋ยวไปไปไปก่อนเร็วเดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยวแม่จะ นี่ธรรมชาติดีนี่ลูกนี้ นี่ลูกนี้ ออกไปก่อนเร็ว โอ้ยชีวิตจะมีแต่หมาพาไปนี่เนาะไปสิงขวัญเร็วออกนี้ก่อนลูกไป ท่านผู้ชม อ่านะคะธรรมชาติ มาแล้วธรรมชาตินะคะ อ้าวดูเลยค่ะ ค่ะ เลขน้องฟองเฟ นะคะ อ่าดูเลยค่ะท่านผู้ชมนี่แหละธรรมชาติที่ดีที่สุด นะคะ อ่า ได้มาเพิ่มนะคะ ได้มาเพิ่มเลยนะคะ นี่เราดูกันตามธรรมชาติเลยนะคะ อ้าว สาวดำรีบได้เลขก็รีบมาบอกนะคะ อ่า แคปเอาเลยนะคะจะอยู่กับปากกล้วยค่ะตอนนี้สาวดำ นะคะ ค่ะ ธรรมชาติดีนะคะ ค่ะ แคปเอาไว้เลยค่ะแคปไว้เลยนะคะท่านผู้ชม แคปไปเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแคปไปเลยค่ะ อ่านี่แหละ ธรรมชาติดีนักแลแหละนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวสวนธรรมค่ะ นะคะ นะคะ เราได้มาทุกพ่อปู่ทุกแม่ย่านี่ค่ะได้มาสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชม สดๆร้อนๆเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า แคปเอาเลยค่ะแคปเลยนะคะ สดๆร้อนๆค่ะ โอ้นึกว่าจะไม่ได้นะคะ ของแม่ย่าไพลีค่ะ นะคะ นี่แม่ย่าไพลีไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ให้มาเมื่อกี้นี่เองค่ะ นะคะ นี่แหละตอนนี้สาวดำอยู่ที่สวนธรรมเดินไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าสิงขอนเจ้าข้าวสารมันปัดมัน วิ่งชนสาวดำค่ะ แคปเลยนะคะ ใครได้เห็นได้ดูแล้วก็แคปไปเลยค่ะ แคปเลยนะคะ อ่า โอ้ไปละนวลทั้งปีโป้ ปีโป้ไปนู่นแล้วท่านผู้ชม อ่าแคปเลยนะคะแคปเลยจ้ะ แคปเลยนะคะ นี่ เดินไม่ได้ท่านผู้ชม พอเดินก็สมุย สมุยนะคะวิ่งตามชนหน้าชนหลังนะคะนี่แหละสาวดำก็นั่งอยู่ถนนเนี่ยแหละค่ะ ถนนที่สวนธรรมเนี่ยค่ะธรรมชาติดีไหมท่านผู้ชมนะคะ นี่แหละค่ะที่อยู่สวนธรรมเนี่ยแหละค่ะ นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะแบบธรรมชาติเลยนะคะของแท้แน่นอนเลยท่านผู้ชมนะคะ ของแท้แน่นอนเลยบาทเนี่ย นะคะ ของแท้แน่นอนเลยบาทเนี่ย <laughs> ค่ะ อ้าวนี่แหละ นั่งนั่งอยู่นี่ก็อากาศเย็นดีดีท่านผู้ชม อากาศเย็นดีแล้วค่ะ เอาแคปไปเลยพี่น้อง แคปเลยเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ นั่งจะพาชมบรรยากาศน้ำจ้ะ แคปเอาเลยนะคะแคปเลยจ้า ค่ะเลขแม่ย่าพึงลีไพลีค่ะได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ สาวดำก็รีบเอามา ให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยนะคะ อ่าให้สาวดำให้ท่านดูก็ตั้งก็แคปเลยนะคะ แคปเอาเลยจ้า แคปเลยนะคะ ค่ะ อ้าว ไหนไปได้ยังนี่น้องอัน สามสี่ตัว โอ้โถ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  ค่ะท่านผู้ชมชม วิวนะคะวันนี้ ค่ะ ที่สวนธรรมนะคะ ไปเดินชมวิวกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ไปเดินชมวิวเลยจ้าไปกันเลย ชมวิวกันเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ชมวิวกันเลยนะคะ เรียกกล้วยอะไร กล้วย นี่กล้วยอะไรเนี่ยกล้วยตานีหรือกล้วยอะไรสาวดำก็ไม่รู้เนาะ ค่ะ ไปเลยไปเลย มานั่นแม่เดี๋ยวแม่จะล้ม ไป ไปลูกจะแม่จะล้มลูกไป ค่ะกล้วยก็เหลืออีกสามสิบ เครือท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ลูกใหญ่ท่านผู้ชมฮัลโหลไอ้นู่น กล้วยจ้ะ วันเอาวันนี้ได้เปิดน้ำใส่ไอ้นี่ไหม ไม่ได้เปิด มี มีแต่สายยางจ้ะแต่ไม่มีน้ำไหลเลยไม่เคยมีน้ำไหล ฮะ เปิดแต่ ไอมีสายยางแต่ไม่มีรอยเปิดน้ำมันปิดน้ำเหรอ แล้วปิดทำไมคุณยายบอกว่าให้เปิดไว้ให้ให้คุณยายตลอด ไม่ใช่หมายถึงว่านั่นแหละ ต้องเปิดไว้ลูกใส่น้ำมัน ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ กล้วยกล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆเครือใหญ่ๆท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆ <laughs> นะคะ พา เอฟ ซี ได้เดินดู ต้นกล้วยต้น กล้วยมัน เครือมันอยู่ใกล้มันริมฝั่งสระ มันก็เลยมีแต่ลูกใหญ่ๆท่านผู้ชม ลูกใหญ่ลูกยาวจ้ะ ฝั่งนู้นก็เยอะท่านผู้ชม เสียงนก เนี่ยโตโต้ โตโต้ครับ โตโต้ครับผมนะแม่ค่อยมาทำนั้นให้นะลูก นี่ค่ะ กล้วยมี น้ำอยู่ประมาณอีกสองอาทิตย์ตัดได้ประมาณสามสิบเครือท่านผู้ชม มีแต่เครือใหญ่ๆจ้ะ มีแต่อ้วนๆ เครือก็บางทีบางเครือก็สิบหวีบางเครือก็แปดหวีท่านผู้ชม นี่เลยค่ะท่านผู้ชม พา เอฟ ซี เดินดูเนาะค่ะ ดูชมดูบรรยากาศท่านผู้ชม กล้วย <coughs> ต่อจากตรงนี้ไปฝั่งสองฝั่งเพิ่งจะปลูกได้ สี่ห้าเดือนเนี่ยค่ะ เอา <laughs> ดูไป มีต้นรัก มีต้นกล้วยฝั่งทางโน้นท่านผู้ชม พระทรงหมู่คณะของพ่อปู่สามแปดอยู่ฝั่งโน้นค่ะ อยู่ทางศาลแม่ย่าไพรีนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำ อย่าลืมนะคะเลข เลขแม่ย่าไพรีก็ เพิ่งได้นะคะเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่แหละ นะคะ พอได้ก็สาวดำก็รีบเอามาให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ดูเลยนะคะ นะคะ นะคะก็ให้ท่านได้ดูนะคะ นี่ค่ะเลขของแม่ย่าไพรีนะคะ โอ้ย อยู่ไปละ เลขแม่ย่าไพรีเพิ่งได้สดๆร้อนๆนะผู้ชม ขอให้ท่านโชคดีนะคะ